สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ช่องของเราจะขอนำเสนอหลวงพ่อปานรุ่นอำนาจเมตตาแคล้วคลาดไม่จนหลวงพ่อปานนั้นเป็นพระเกจิชื่อดังจากวัดบางนมโคจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดบางนมโครูปที่สามดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดบางนมโคในระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ท่านเป็นพระสงฆ์ทรงอภิญญารูปหนึ่งที่บำเพ็ญบารมีเพื่อพุทธภูมิในชาติสุดท้ายแม้ว่าจะมรณภาพไปนานแล้วแต่ชื่อเสียงของท่านยิ่งเป็นที่รู้จักในบรรดานักสะสมพระเครื่องแล้วนับถือการสร้างพระเครื่องของท่านเป็นอย่างยิ่งเพราะมีลักษณะที่ไม่เหมือนวัดอื่นคือท่านมักจะสร้างเป็นพระพุทธเจ้าอยู่เหนือสัตว์พาหนะไม่ว่าจะเป็นครุฑหนุมานเม่นไก่นกเป็นต้นครับหลวงพ่อปานโสนันโทนั้นท่านเกิดในวันที่ สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบแปด ตรงกับรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ ตำบลบางนมโค อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นบุตรของนายสะอาดและนางอิ่มสุทธาวงศ์ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุณวัดบางนมโค โดยมีหลวงพ่อสุนวัดปลาหมอเป็นพระอุปัชฌาย์ได้รับฉายาว่าโสนันโท ต่อมาท่านได้ศึกษาและปฏิบัติธรรมอยู่กับหลวงพ่อสุน และเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วจึงเดินทางไปศึกษาปริยัติธรรมณวัดสระเกศ กรุงเทพมหานคร และวัดเจ้าเจ็ดในพระนครศรีอยุธยา เรียนแพทย์แผนโบราณจากวัดสังเวช ศึกษาเพิ่มเติมจากหลวงพ่อเนียมวัดน้อย และหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดัน เรียนการสร้างพระเครื่องปั้นดินเผาจากชีปะขาว และการปลุกเสกพระเครื่องและยันเกราะเพชรจากพระอาจารย์แจงสวรรคโลก ได้รับคาถาปัจเจกโพธิสัตว์มาจากครูพึ่งนครศรีธรรมราชครับจากนั้นท่านจึงได้มาอยู่ที่วัดบางนมโค และได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูวิหารกิจจานุการ กิจวัตรของท่านคือ เมื่อฉันภัตตาหารเพลเสร็จแล้ว ท่านจะมาสงเคราะห์ชาวบ้านตลอดทั้งวัน รักษาคนที่ป่วยกาย ป่วยใจ หรือป่วยด้วยคุณไสยมนต์ดำ และช่วยทำน้ำมนต์เพื่อรักษาคนไข้หลวงพ่อปานโสนันโทนั้น ท่านได้ละสังขารไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันส สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด รวมสิริอายุได้ หกสิบสาม ปี บวชพระมาได้ สี่สิบสอง พรรษา เหลือแต่มรดกที่ล้ำค่าไว้ นั่นก็คือหลวงพ่อปานทรงครุฑนั่นเองครับ ซึ่งหลวงพ่อปานทรงครุฑนั้นจะมีอำนาจราชศักดิ์ที่เหมาะกับข้าราชการ และด้านหลังยังมีสัตว์ที่ให้คุณในด้านต่างๆที่แตกต่างกันไป เช่น ไก่ทำให้การค้าขายและเมตตามหานิยม หนุมานมีดีทางด้านการปกครองแคล้วคลาดคงกระพัน เม่นเหมาะกับการเกษตรทำนาทำสวนทำไร่ ปลาโบราณว่าจะช่วยในเรื่องของการค้าขายทางน้ำ นกเสริมความสำเร็จด้านการสื่อสารนักพูดนักแสดงและนักกฎหมาย ซึ่งองค์พระนั้นจะบรรจุมวลสารมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อองค์ เป็นพระรุ่นที่เน้นมวลสารที่ดีมากที่สุด ซึ่งอกพระนั้นจะบรรจุพระบรมธาตุรวมสันฐานไว้ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นหลวงพ่อปานทรงครุฑที่ดีที่สุดเหมาะแก่การบูชาเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวครับ ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใด สนใจอยากจะบูชาสั่งซื้อหลวงพ่อปานทรงครุฑรุ่นอำนาจเมตตาแคล้วคลาดไม่จน ท่านนั้นสามารถที่จะคลิกมายังลิงก์ใต้คลิป เพื่อดูรูปภาพและอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ และถ้าหากว่าท่านมีข้อสงสัยนะครับ อยากจะปรึกษาพูดคุยสอบถามกับเรา สามารถที่จะติดต่อได้ผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้เลยครับ และท่านยังสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของร้านเราได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายครับ ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ และสินค้าอื่นๆของทางร้านเรานะครับ สวัสดีครับ